อี พี นี้รายการ Al The Rock จะขอจัดเป็น อี พี พิเศษที่จะมาเอาใจแฟนคลับสายชิลกันสักหน่อยนะคะ ก็แหมจะให้แนะนำแค่ร้านบาร์แอนด์ cocktail อย่างเดียวก็จะดูลำเอียงไปหน่อย เพราะแฟนคลับของช่องเราก็มีหลากหลายสไตล์ อี พี นี้เราเลยขึ้นเหนือมาแนะนำร้านนั่งชิลกับบรรยากาศดีๆ กันที่ร้าน Good's Bar จังหวัดลำปางเจ้า คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงมิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใดสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา L Society ในรายการ Al The Rock กันอีกครั้งนะคะ ใน อี พี นี้ถ้าพูดถึงเรื่องความ special เราก็ต้องขอบอกเลยว่าเต็มคาราเบลแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้ทีมงาน L Society ได้เดินทางมาถึงจังหวัดลำปาง เพื่อมาเอาใจสายชิลกันเลยค่ะ เผื่อใครที่อยู่จังหวัดนี้หรือบางคนได้มีโอกาสแวะมาเที่ยวที่นี่ คุณก็จะได้มีร้านดีๆ ไว้เป็นตัวเลือกในใจกันนะคะสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องบอกนั่นก็คือ Good's Bar แห่งนี้เป็นบาร์แอนด์ restaurant ค่ะ ไม่ใช่ร้านนั่งดื่มเพียงอย่างเดียว นั่นแปลว่าคุณสามารถพาครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนๆเข้ามาทานอาหารได้ โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องดื่มก็ได้นะคะที่มาของการเปิดร้านนี้เริ่มจากการที่เพื่อนๆมานั่งคุยกัน ว่าอยากเปิดร้านนั่งดื่มในสวน มีบรรยากาศดีๆ ดนตรีเพราะๆ นั่งกินกันชิลๆ ซึ่งณตอนนั้นเองในลำปางก็ยังไม่ค่อยมีคนทำร้านแนวนี้ด้วย เท่านั้นล่ะค่ะ เจ้าของร้านและเพื่อนเลยตัดสินใจที่จะเปิดร้านกันในทันทีค่ะ สไตล์ของร้านก็ตรงใจเจ้าของร้านและเพื่อนเลยค่ะ เป็นสไตล์นั่งชิลในสวน มีต้นไม้รูปแบบของร้านเลยจะเน้นโครงสร้างไปที่งานไม้ เพื่อให้เข้ากับธรรมชาติที่อยู่รอบๆ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการจะได้รู้สึกถึงความสบายๆ และผ่อนคลายด้วยค่ะ ทางร้านจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ มีทั้ง indoor และ outdoor ค่ะ โซน indoor จะทำไว้สำหรับลูกค้าที่ชอบนั่งแอร์เย็นๆ ชอบความเป็นส่วนตัวหน่อยๆ ส่วนโซน outdoor ก็จัดไว้สำหรับลูกค้าที่ชอบรับลม สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ นั่งชมแสงสีเสียงให้ความรู้สึกถึงความ slow life สุดๆเลยค่ะ ลองคิดดูสิคะ ถ้าหลังเลิกงานแล้วมีร้านบรรยากาศดีๆแบบนี้ ได้มานั่งทานข้าว และนั่งดื่มชิลๆ มันคงเป็นอะไรที่ฟินมากเลย จริงไหมคะ อ้อ ทางร้านมีห้องสำหรับจัดเลี้ยงด้วยนะคะ รองรับลูกค้าได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ท่านเลยนะ ใครอยากจัดงานวันเกิดที่นี่ ก็สามารถโทรจองห้องไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ และถ้าหากคุณได้มาที่ Good's Bar แห่งนี้แล้ว เมนูอาหารแนะนำที่คุณจะพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือยำหมี่ Good's Bar ปลาทับทิมลุยสวน หมูจุ่ม ยำวุ้นเส้นโบราณ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะนี่มันแค่เมนูแนะนำ ร้านเขายังมีเมนูให้คุณเลือกสรรมากกว่า หนึ่งร้อย เมนูเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทอาหารอีสาน อาหารจานเดียว เมนูประเภทต้ม ผัด แกง ทอด หรือจะเป็นพวกกับแกล้ม เมนูทานเล่นก็มีหมดเลยค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยทุกเมนู รสชาติจัดจ้านถึงใจแน่นอนค่ะ ทางเมนูเครื่องดื่มก็เยอะไม่แพ้กันค่ะ สำหรับคนชอบดื่มก็มีเบียร์ มีเหล้า หลากหลายแบรนด์เลย แต่คนที่ไม่ดื่มไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะทางร้านก็มีน้ำอัดลมหลากสีไว้รองรับคุณลูกค้าด้วยเหมือนกันค่ะ และความ special ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะวันที่เราไปถ่ายทำนั้นก็เป็นวันเดียวกับที่วง Tattoo Color มาเล่นที่นี่อีกด้วยค่ะ ทำให้บรรยากาศของวันนั้นสนุกสนานกันสุดๆไปเลย
นาฬิกาบอกหัวใจทันทีเปิดใจจองของหัวใจทันทีเป็นร้อนยังมองมันในบางบาร์บี หยุดระยะสั้นทุกทีที่เธอจะมองไปคุยกันสักทีคงได้แต่คงไม่บอกเธอว่าฉันเอาหรือเปล่า ส่งตาวางให้ติดในใจแล้วเธอก็จะหายมันยังในใจแบบเขาไปเขามา Let's say บอกกันไว้สุดในใจแล้วเธอ
คุณผู้ชมหลายๆคนคงอยากสัมผัสบรรยากาศความสนุกสุดเหวี่ยงกันแบบนี้บ้างแน่ๆ เราแอบกระซิบบอกเลยค่ะ ว่า Good's Bar จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน เพราะที่นี่เขามีการเชิญศิลปิน วงดนตรี นักร้อง ผลัดเปลี่ยนแวะเวียนกันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ส่วนในวันปกติก็มีวงดนตรีมาเล่นตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป แนวเพลงก็มีตั้งแต่ยุค เก้าสิบ มาจนถึงยุคปัจจุบันเลยค่ะ ใครอยากมาร้านนี้เราแนะนำว่าให้โทรมาจองก่อนล่วงหน้านะคะอยากนั่งโซนไหนก็สามารถแจ้งกับพนักงานได้เลยค่ะ ร้าน Good's Bar ตั้งอยู่ในโครงการสวนอากง หรือใครกลัวมาไม่ถูกก็ตั้ง จี พี เอส มาที่ Good's Bar ลำปางได้เลย ร้านติดถนนมีที่จอดรถของโครงการกว้างขวาง พอรองรับคุณลูกค้าได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ ช่องทางการติดต่อสามารถเข้าไปที่ Facebook แล้ว search หาเพจ Good's Bar ลำปางได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณบอกว่าตามมาจากช่อง AL Society รายการ Al The Rock ทางร้านก็มีส่วนลดค่าอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่คุณเช็คอินที่ร้านนี้ก็รับส่วนลดไปแบบง่ายๆได้เลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปการรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน AL Society ด้วยนะคะ หากคุณอยากให้เราไปรีวิวร้านนั่งชิลหรือ bar cocktail ที่ไหน ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะทุกๆที่ที่เราไป เรากล้าการันตีว่าดีแน่นอนค่ะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ